ก็ได้ตัวมันเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม บอกเลยว่าใหญ่มากครับ เพราะว่าน้ำมันตื้นแล้วผมเห็นตัวมันวิ่งมากัดเหยื่อไง บิ๊กๆเลยครับผมตัวนี้ น่าจะดัน2 โลเลยครับตัวเนี้ย นี่ครับ ติดมานิดเดียวด้วยนะหนูยางแคระนะครับผม ครับผมก็สวัสดีนะทุกคนนะครับผม วันนี้ก็ออกมาหา แว้นมอไซค์ตีปลาช่อนเหมือนเดิมนะครับผม ก็ลอง มาเข้ามาเนี้ยเขาเพิ่งเข้ามาแล้วก็เห็นสภาพน้ำดูครับ แห้งแห้งจริงๆครับผมตอนนี้คือรวมใจกันแห้งเลยนะ ไม่รู้กี่คลองแล้วเนี่ย <laughs> แห้งจริงๆครับสภาพหมายตอนนี้นะครับผมช่วงเขากำลังทำไร่ทำนากันด้วย โอเคเดี๋ยวลองไปหาดูครับผม ตีไปเรื่อยๆครับ น่าจะพอมีแต้มแหละแต่จะมากจะน้อยหรือเปล่าเดี๋ยวต้องดูกันอีกทีครับผม ก็เนี่ยครับเหยื่อที่ใช้ก็เหมือนเดิมครับผม หนูยางแคระนะครับผมเหยื่อตัวใหม่นะบอลนะครับผม ฝากไว้ด้วยครับ ก็ เป็นเหยื่อตัวเล็กๆนะครับผมไอตัวนี้สีน้ำตาลนะครับ วัดปลาติดง่ายนะครับผมติดง่ายมากครับผมตัวนี้ลองดูได้ครับแล้วเหยื่อตัวเล็กแล้วก็คือ ถ้ากัดก็คือ แทบเต็มปากทุกตัว ครับหนูยางแคะเหยื่อน้ำบอลนะครับ ลองหาซื้อดูได้ครับผม รับรองได้ปลาชัวร์ ไป เดี๋ยวลุยหาช่อนกันดีกว่าครับผม ดูของนี้หน่อยครับ <laughs> สภาพน้ำเหมือนเดิม มีตัวกัดไหม ตีเข้าไปแล้วในกอไม้ มีสักตัวไหมประเดิมตัวแรกหน่อยดิ เดี๋ยวเดินเข้าไปดูข้างในครับ ปลาอะไรหลบผมไปนะ มาเพิ่มเลย โอ้โห โดนแล้วเฮ้ย หลุดเฉยเลยครับ ไปบิดขวงอยู่ใต้น้ำอ่ะดูเบ็ดเปิดด้วย มันกัดดึงครับเมื่อกี้นี้พอมันตุ๊บแล้วมันดึงนะครับผม แหมวิ่งมากัดเต็มๆเลยนะแต่ว่ามัน ดันกระชากนะครับ นั่นกัดอีกแล้วนะครับผมวิ่งแล้วนะครับ นั่น กัดอีกแล้วนะครับ นั่นกัดอีกแล้วนะครับผมวิ่งแล้ววิ่งแล้วขายแล้วมั้ง ยังอยู่นะครับผมสายวิ่งนี่ ตัวสองต้องไม่พลาดโอ้โห วัดแทบล่วงน้ำเลยเมื่อกี้ <laughs> ยืนแล้วมันเทที่มันเอียงไง โดนจนได้ ตัวแรกพลาดนะครับผม ตัวสองไม่พลาดครับส่งยาวๆเลยตัวนี้ ไม่มั่นใจครับนึกว่ามันจะคายอีกแล้ว แป๊บนึงมันดิ้น นี่ครับ ไซส์ก็ใช้ได้นะครับผมอ้วนๆเลยนะครับผม กัดนี่ครับหนูยางแคระนะครับผมตัวสีน้ำตาล ก็ เมื่อกี้หลุดนะครับผมแล้วก็ตีไปอีกไม้เดียวกัดเลยกัดอีก ไม่รู้เป็นตัวเดียวกันป่ะนะ ไม่น่าจะใช่นะครับผมถ้ามันเป็นตัวเดียวมันก็ห้าวสุดแล้วตัวเนี้ย โอเคครับผมเดี๋ยวลองมาตีต่อครับเดี๋ยวปลาไปเก็บก่อน ฝากเหยื่อนะบอลด้วยนะครับผมหนูยางแคระนะครับตัวเล็กๆนะครับวัดปลาติดโคตรง่ายนะครับผม ครับเบ็ดสะบัดทุกรอบโอเคลุยต่อ ตีกันต่อนะครับ เอ้า ดูไปเฉยเลยดิ ดูไปเฉยเลยดิ โอ้โห ดูครับผม เต็มปากเลย หันไปฝั่งนู้นแล้วก็ หันมาแล้วก็กอเหยื่อกลับมาเรื่อยๆนะครับผม แล้วผมก็คือหยุดเหยื่อ แบบกอเรื่อยๆอ่ะ อยู่ดีมันมากัดเลยครับผมแล้วผมก็ มันกัดผิดนะแล้วผมก็คือยืนงงๆอยู่เพื่อจะดูว่ามัน ปลาอะไรนะครับเกาเหยื่อมาเฉยมันก็กัดเฉยเลย ดู อ้วนๆเลยดูดิอ้วนมากนะครับผมปลา ตัวสั้นๆเลยกัดนี่ครับ กัดหนูยางแคะนะครับผม สีน้ำตาลนะครับตัวนี้หลุดยากเลยเข้าสู่สองตะขอเลยติดลิ้นด้วย เต็มปากเต็มคำไป เดี๋ยวตีต่อครับของนี้2 แต้มแล้ว พกสวิงมาด้วยนะครับเพราะว่าจะได้ไม่ต้องเดินไปรถ น้ำดำปิดเลย โดนโอ้โห สะบัดทีหลุดเลยวัดไปถนัดนะครับผม โอ้ใหญ่ด้วยนะ ตึงเลยนะครับผม โอ้โห นี่ครับถ้าผมวัดมาโอ้โหวัดออกข้างก็ได้นะเมื่อกี้เนี้ย ทำไมผมไม่วัดเนี่ย ผมงัดขึ้นนะครับผมพองัดขึ้นเนี่ยไอ้ดำมันจะไปโดนราวสะพานนะครับ พลาดเลย สายใหญ่เลยครับผมเพราะว่ามันพอตอนมันดิ้นน่ะรู้เลยอะ ไปกัดตรงไม้ด้วยนะ โอ้โหเสียดายเลยครับ มีไหม ไปกัดตรงไม้นั่นนะ ตอนวัดมาก็ติดไม้ขึ้นมาด้วยนะครับดึง สายมันไปพาดไม้ด้วย มีไหมมีไหม โอ้กัดแล้วครับผม สายวิ่งด้วยนะ สายดีเหรอ ไม่ดิ้นจังอ่ะ โอ้โห แรงโคตรดีเลย ไม้เดียวนะครับผม ถ้าดูปลาโคตรอ้วนเลย นี่ ตัวเล็กครับแต่ดูพุงดิปิ้นเลย เข้าไปเต็มๆเลยครับผม หนูยางแคะสีน้ำตาลนะครับเต็มปากเลย ตีเป็นไม้เดียวเองกัดแบบ เบาๆนะครับผม แต่แรงโคตรดีนะตัวแค่นี้เอง ไปเดี๋ยวตีต่อครับ ข้างหน้านี่ลงมายืนไม่ได้นะครับ หญ้าสูง น้ำนิดเดียวนะ โอ้โห โอ้โหโคตรใหญ่เลยครับ โอ้โห ดูโอ้โหเราลงไปเอาไม่ได้ด้วย ใหญ่มากนะครับผมดูแล้ว โอ้โห โอ้โหหญ้าสูงอ่ะ เป็นโลนะผมว่านะตัวนี้ ติดอะไรวะ โอ้ย คันจะไม่ไหวนะครับผม โอ้ย ติดอะไร แป๊บนึงโคตรเมื่อยเลย เอาไม่ขึ้นนะครับ จะหลุดแล้วเสียดายได้เลยอย่างเงี้ย ยังไม่เห็นตัวปลาชัดเจนเลยนะครับผม โอ้ โอ้โห โคตรใหญ่ มาแล้ว โห มาแล้วครับผม บอกเลยนะครับผม โคตรใหญ่นะครับ2 โลหรือเปล่าเนี่ยตัวเนี้ย ดูครับผม2 โลหรือเปล่า เริ่มเลยครับผม โอเคครับผมก็ได้ตัวมันเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม บอกเลยว่าใหญ่มากครับเพราะว่าน้ำมันตื้นแล้วผมเห็นตัวมันวิ่งมากัดเหยื่อไง ตอนที่มันกัดเหยื่อก็รู้ว่ามันใหญ่นะครับแต่คือตอนที่มันติดหญ้าน่ะคือยังไม่มั่นใจว่ามันใหญ่แค่ไหนนะครับแล้วดูครับผม บิ๊กเลยครับผมตัวนี้ น่าจะดัน2 โลเลยครับตัวนี้ นี่ครับ ติดมานิดเดียวด้วยนะหนูยางแคระนะครับผม คือปลาอ้วนมากนะครับน่าจะมีสักโล7โล8อ่ะ ผมเคยได้ประมาณเนี้ยครับผมประมาณโล7โล8อ่ะ นี่ครับโอ้โห คันที่งัดมานะครับเมื่อกี้นี่ครับผมคันโก่งนะครับตอนยกขึ้นมานะครับผม อาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ครับเพราะว่าตอนที่ผมลงไปอ่ะหญ้ามันสูงเท่าหน้าอกเลย นะครับคันก็ V-Bass ครับผม V-Bass Filano ครับเวท10 20งัดแบบ งัดดึงขึ้นมาเลยครับผมงัดดึงขึ้นมาแบบยกปลาธรรมดาเลยอะคันโกง ครับใหญ่มากครับใหญ่จริงๆครับผมตัวนี้ เริ่มเลย คุ้มเลยครับตัวนี้ <laughs> ฝากเหยื่อนะบอลเลยครับผม เม่นเอ้ยหนูยางแคระครับตัวสีน้ำตาลนะครับผมวัดปลาติดง่ายนะครับ โอเค เดี๋ยวลุยกันต่อครับผม โอ้โห ครับผม ก็พอแล้วครับ เกือบบ่ายสองครับตอนนี้แดดแรงมากๆครับผม ยอมแดดนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นหมายที่น้ำมันค่อนข้างจะแห้งนะครับผมแห้งแทบจะทุกคลองเลย ก็บางคลองถ้ามีน้ำก็ปลาก็แทบไม่มีเหมือนกันครับหายากครับช่วงนี้หายาก แต่ก็พอหาได้ครับผม ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ครับผมวันนี้นะครับได้เจอไซส์ใหญ่มาตัวหนึ่งก็ถือว่าโชคดีมากนะครับ ไซส์ขนาดนี้โอ้โหไม่ได้เจอง่ายๆครับผมนานๆจะเจอสักทีนะครับผม ไม่รู้กี่เดือนแล้วเนี่ยที่ผมไม่เคยเจอไซส์ขนาดนี้นะครับผมปกติก็จะมีไซส์โลก็พอมีบ้างครับ แต่อันนี้ใหญ่จริงครับผมตัวจริงยังใหญ่เลย ใหญ่มากครับผม ก็คาดคะเนน่าจะเกิน ผมว่าน่าจะเกินโลครึ่งนะ คิดว่าจะมีอาจจะมีโล6โล7โล8ประมาณนี้ครับผม คิดว่าน่าจะเกินโลครึ่งอ่ะ โอเคครับผม วันนี้ก็ เหยื่อที่ใช้ก็เหมือนเดิมครับผมนี่ ครับหนูยางแคระครับผมเหยื่อนะบอล อันนี้เขาจะมีร่องเก็บตัวเบ็ดอย่างดีครับ วัดติดง่ายครับผม เล็กใหญ่โดนหมดครับผม มันเป็นเหยื่อที่วัดติดง่ายมากนะครับผมวัดปลานี่ผมตั้งแต่ผมเอามาใช้นี่ผมรู้สึกว่าผมวัดปลาหลุดไปแค่ 2-3 ตัวเองมั้งเนี่ยครับ ไม่เยอะนะครับ ส่วนมากจะได้ตัวนะครับผม แล้วก็ส่วนมากก็แทบจะเต็มปากทุกตัวเลย <laughs> เหยื่อตัวมันเล็กด้วยครับผม โอเค วันนี้ก็พอแล้วครับผมกับอุปกรณ์ก็เนี่ยครับ คันก็ V-Bat นะครับผม V-Bat Filano นะครับ เวท 10-20 นะครับผมรอกกับตัวเก่านะครับอาบูกาเซียสาย PE 3ครับสายหน้าผมใส่50 ปอนด์นะครับผมแล้วก็กิฟเบอร์1พระเอกก็หนูยางแคะนะครับผมฝากเหยื่อน้ำบอลด้วยครับหาซื้อได้ตามร้านอุปกรณ์ตกปลาใกล้ๆบ้านดูครับผม ลองหาดูครับโอเคครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับก็ฝากนะกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ไปร้อนมากครับผม <laughs> สวัสดีครับ